สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ หรือกำลังเจออยู่ คือเรื่องนอนไม่หลับหรือ insomnia ครับ
ค่ะ เป็นปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยมากจริง ๆ นะคะ ข้อมูลที่เรามีอยู่ก็บอกว่าผู้ใหญ่ตั้ง 30-35%อาจจะเคยมีประสบการณ์นี้
ครับ ซึ่งการนอนนี่มันสำคัญมาก ๆ เลยนะ มันเป็นการฟื้นฟูทั้งร่างกายสมอง งั้นเดี๋ยวเรามาลองสำรวจข้อมูลกันดูว่า สาเหตุผลกระทบแล้วก็ทางออกมันเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะคำถามสำคัญเลยคือ
อืม
ตกลงว่ายาช่วยนอนหลับเนี่ยมันจำเป็นจริงไหม หรือจริง ๆ มันมีวิธีอื่นที่เราพอจะจัดการเองได้
ค่ะคำถามนี้น่าสนใจมาก คือคุณภาพการนอนเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพกายสุขภาพใจเราโดยตรงเลย ในทางการแพทย์เองเนี่ยภาวะนอนไม่หลับเขาไม่ได้ดูแค่ว่านอนกี่ชั่วโมงนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่นอนน้อยเหรอครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ แต่หมายถึงความยากลำบากอย่างเช่น เริ่มหลับยาก หรือว่าตื่นกลางดึกแล้วหลับต่อไม่ได้ หรือตื่นมาแล้วแบบว่าไม่สดชื่นเลย
เข้าใจแล้วครับ ซึ่งมันก็กระทบชีวิตตอนกลางวันเต็มๆเลยสิครับ ทั้งเพลีย ทั้งสมาธิไม่มี อารมณ์ก็อาจจะแปรปรวนง่าย
ถูกต้องเลยค่ะ กระทบหมดเลย
งั้นเรามาเริ่มดูที่ทางเลือกที่ไม่ต้องใช้ยากันก่อนดีกว่า ข้อมูลที่เราดูกันมาแนะนำอะไรบ้างครับ เริ่มจากพื้นฐานเลยที่เรียกว่า สุขอนามัยการนอนหลับที่ดีหรือ Sleep Hygiene เนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ เรื่อง Sleep Hygiene นี้เป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ หลักๆ ก็คือการปรับพฤติกรรม แล้วก็สิ่งแวดล้อมให้มันเอื้อต่อการนอนนะคะ
ครับ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น พยายามกำหนดเวลาเข้านอน ตื่นนอนให้ตรงเวลาทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยเหรอครับ แม้แต่วันหยุด
ใช่ค่ะ แม้วันหยุดก็ควรจะใกล้เคียงเดิม อาจจะหย่อนได้บ้างนิดหน่อยสักไม่เกิน 20 นาทีกำลังดีค่ะ
อืม ครับครับ
แล้วก็เตียงนอนเนี่ยมีไว้เพื่อนอนกับกิจกรรมทางเพศเท่านั้นนะคะ
อ๋อ คือไม่ควรไปทำงาน อ่านหนังสือหรือเล่นมือถือบนเตียง
ไม่ควรเลยค่ะ พยายามให้สมองเชื่อมโยงว่าเตียงคือที่สำหรับนอน ส่วนห้องนอนก็เหมือนกันควรจะมืดจริง ๆ เงียบ แล้วก็อุณหภูมิเย็นสบายหน่อย
เย็นนี้ประมาณไหนครับ
สักประมาณ 18-22 องศาเซลเซียสกำลังดีค่ะ
แล้วเรื่องใกล้ตัวอย่างอาหารการกินหรือว่าหน้าจอที่เราติดกันเนี่ยแหละครับ มีผลเยอะไหม
โอ้โห มีผลมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือคาเฟอีน แอลกอฮอล์ แล้วก็มื้อหนักๆก่อนนอน อันนี้ควรเลี่ยงเลยอย่างน้อยสัก 4-6 ชั่วโมงก่อนนอนนะคะ
ครับครับ
ส่วนหน้าจอเนี่ยสำคัญมากเหมือนกันคือ ควรจะงดเล่นไปเลยอย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงก่อนนอน
เพราะแสงสีฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แสงสีฟ้าจากจอมันไปกดฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยให้เราง่วงนอนนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่ข้อมูลเน้นคือ ถ้านอนอยู่บนเตียงแล้ว พลิกไปพลิกมาเกินสัก 20-30 นาทีแล้วมันยังไม่หลับจริง ๆ เนี่ย
ครับ
ให้ลุกจากเตียงเลยค่ะ
ลุกไปทำอะไรครับ อ๋อ เป็นการตัดวงจรความคิดกังวลเรื่องนอนไม่หลับ
ใช่ ประมาณนั้นเลยค่ะ คือไม่ฝืนนอนอยู่บนเตียง
การปรับพื้นฐานพวกนี้ดูสำคัญมากเลยนะครับ แล้วถ้าปัญหามันดูซับซ้อนกว่านั้น หรือเป็นมานานๆแล้วล่ะครับ มีการบำบัดที่มันเฉพาะเจาะจงกว่านี้ไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็เป็นวิธีที่ข้อมูลหลายแหล่งมาก ๆ ยกให้เป็นเหมือนการรักษาอันดับแรกเลยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่นอนไม่หลับเรื้อรัง
คืออะไรครับ
เรียกว่าการบำบัดความคิดและพฤติกรรม หรือ CBTI ค่ะ Cognitive Behavioral Therapy for Insomnia
CBTI
ค่ะ จุดเด่นของมันคือ มันให้ผลที่ยั่งยืนกว่าการใช้ยาในระยะยาวนะคะ
ทำไมถึงยั่งยืนกว่าครับ
เพราะว่ามันไปแก้ที่ต้นตอจริง ๆ ค่ะ คือไปปรับความคิดความเชื่อผิดๆของเราเกี่ยวกับการนอน แล้วก็ปรับพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อการนอน อย่างเช่นคนที่กังวลมากๆว่า คืนนี้จะหลับไหมอะไรแบบนี้
อ๋อ คือเหมือนไปแก้ที่ซอฟต์แวร์ในหัวเราเลย
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ เหมือนเราไปฝึกสมองให้กลับมาเรียนรู้วิธีการหลับที่เป็นธรรมชาติอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ไปกดอาการเหมือนเวลาเรากินยา
ฟังดูเป็นการแก้ปัญหาที่รากจริง ๆ นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าต้นตอหลักๆ มันมาจากความเครียดสะสมในชีวิตประจำวันล่ะครับ มีเทคนิคอะไรที่ช่วยจัดการตรงนี้ได้บ้างไหมครับ
มีค่ะ ข้อมูลก็พูดถึงพวกเทคนิคผ่อนคลาย relaxation techniques หลายอย่างเลยนะคะ ที่ช่วยลดความตื่นตัวของร่างกายกับจิตใจลง
อ่าครับ
เพราะเวลาเราเครียดร่างกายมันจะเข้าโหมดแบบว่าสู้หรือหนี fight or flight ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันก็ตื่นตัวนอนยาก
ใช่ครับ
เทคนิคพวกนี้ก็จะช่วยให้เราสงบลง เช่น การฝึกหายใจช้าๆ ลึก
อย่าง 478 ที่เคยได้ยิน
ๆ ใช่ค่ะ หรือการทำสมาธิแบบต่างๆ เช่น mindfulness หรือ body scan หรือการฝึกเกร็งและคลายกล้ามเนื้อทีละส่วน PMR พวกนี้ช่วยได้หมดเลยค่ะ
นอกจากการผ่อนคลายจิตใจแล้ว ปัจจัยอื่นๆล่ะครับ อย่างเช่นอาหารการกิน หรือว่าการออกกำลังกาย มีส่วนช่วยเรื่องนอนไหมครับ
เกี่ยวข้องมากๆ ค่ะ การจัดการความเครียดมันเป็นภาพรวมเนาะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ โดยเฉพาะพวกแอโรบิกเนี่ย ช่วยให้นอนหลับดีขึ้นจริง
แต่ต้องออกถูกเวลาด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ ควรจะออกกำลังช่วงเช้าหรือบ่ายๆ เย็นๆ ก็ยังพอได้ แต่ว่าควรเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆ สัก 2-4 ชั่วโมงก่อนนอนนะคะ เพราะมันจะทำให้ร่างกายตื่นตัวเกินไป
อ๋อครับ แล้วเรื่องอาหารล่ะครับ มีอะไรที่ควรกินหรือควรเลี่ยงเป็นพิเศษไหม
ก็มีข้อมูลชี้ไปทางนั้นเหมือนกันค่ะ อย่างสารอาหารบางตัวอาจจะช่วยได้บ้าง เช่นทริปโตแฟนที่เป็นสารตั้งต้นสร้างฮอร์โมนเกี่ยวกับการนอน
พบในไหนครับ
ก็อย่างในกล้วย นมอุ่นๆ หรือแมกนีเซียมที่ช่วยคลายกล้ามเนื้อระบบประสาทก็มีในอัลมอนด์กล้วยเหมือนกันค่ะ
ชาสมุนไพรอย่างคาโมไมล์ล่ะครับ
คาโมไมล์ก็อาจจะช่วยรู้สึกผ่อนคลายได้ค่ะ แต่ก็ต้องย้ำเรื่องการเลี่ยงตัวกระตุ้นเหมือนเดิมนะคะ คาเฟอีน แอลกอฮอล์ น้ำตาลเยอะๆ โซเดียมสูงๆ ก่อนนอน อันนี้ไม่ดีแน่ๆ
โอเคครับ เข้าใจเลย ทีนี้สมมุติว่าลองปรับพฤติกรรม ลองเทคนิคผ่อนคลายต่างๆ แล้ว มันยังไม่ดีขึ้น หรือในบางกรณีที่อาการมันรุนแรงเฉียบพลันจริง ๆ ยาช่วยนอนหลับล่ะครับ บทบาทมันอยู่ตรงไหน ข้อมูลว่ายังไงบ้าง
ค่ะ สำหรับยาช่วยนอนหลับหรือ hypnotics เนี่ย ข้อมูลส่วนใหญ่จะเน้นย้ำมาก ๆ ว่าควรพิจารณาอย่างรอบคอบ แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นนะคะ อันนี้สำคัญมากค่ะ
ครับ ใช้ในกรณีไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะใช้ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงค่ะ เช่น อาการนอนไม่หลับที่มันรุนแรงมาก ๆ แล้วก็เป็นแบบเฉียบพลัน หรือในกรณีที่ลอง CBT-I หรือวิธีอื่น ๆ แล้วมันยังไม่ได้ผลจริง ๆ หรืออาจจะต้องใช้เวลานานกว่าจะเห็นผล
หรืออาจจะใช้ช่วยช่วงสั้นๆ ตอนเริ่มทำ CBT-I เพื่อตัดวงจร
ใช่ค่ะ มีการใช้แบบนั้นเหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ ยาเนี่ยมันแค่บรรเทาอาการนะคะ ไม่ได้แก้ที่สาเหตุ
ครับ
แล้วหลักการใช้คือต้องใช้ขนาดน้อยที่สุดเท่าที่มันได้ผล แล้วก็ในระยะเวลาที่สั้นที่สุดเท่าที่จำเป็นจริง ๆ ค่ะ
แล้วความเสี่ยงล่ะครับ ที่เราต้องระวังเป็นพิเศษมีอะไรบ้าง
ความเสี่ยงมีหลายด้านเลยค่ะ ทั้งผลข้างเคียงที่อาจเจอได้ อย่างอาการง่วงซึมตอนกลางวัน ที่เขาเรียกว่า hangover effect
อ๋อ ตื่นมาแล้วยังเบลอๆง่วง
ใช่ค่ะ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องความจำ การทรงตัว ซึ่งอันนี้อันตรายโดยเฉพาะในผู้สูงอายุ เสี่ยงต่อการหกล้มได้ง่าย
ๆ ครับ แล้วความเสี่ยงระยะยาว
อันนี้น่ากังวลกว่าค่ะ คือเรื่องการดื้อยา
ดื้อยา หมายถึงต้องเพิ่มโดสไปเรื่อย
ถูกต้องค่ะ ใช้ไปนานๆ อาจจะต้องใช้ยาขนาดสูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ผลเท่าเดิม แล้วก็เสี่ยงต่อการติดยาด้วยค่ะ
ๆ ติดยานี่คือทั้งทางกายและทางใจเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ ร่างกายหรือจิตใจอาจจะโหยหา ต้องพึ่งยาตลอดถึงจะนอนหลับ หรือรู้สึกปกติได้ โดยเฉพาะยากลุ่มเก่าๆ อย่าง benzodiazepines หรือแม้แต่กลุ่มใหม่ๆ ที่เรียกว่า Z drugs อย่าง zolpidem ก็ตาม
กลุ่มพวกนี้ถ้าหยุดกระทันหันจะเป็นยังไงครับ
อาจจะเจออาการถอนยาได้ค่ะ หรือที่แย่กว่านั้นคือเกิดภาวะนอนไม่หลับกลับมาเป็นหนักกว่าเดิมอีก ที่เรียกว่า rebound insomnia
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้วพวกยาแก้แพ้รุ่นเก่าๆ ที่บางทีคนหาซื้อง่ายๆ บอกว่ากินแล้วง่วง หรือพวกอาหารเสริมสมุนไพรต่างๆล่ะครับ ข้อมูลว่าไงบ้าง
ค่ะ ยาแก้แพ้รุ่นเก่า แอนติฮิสตามีนรุ่นหนึ่ง จริง ๆ มันทำให้ง่วงได้ แต่ว่าประสิทธิภาพในการรักษาโรคนอนไม่หลับโดยตรงเนี่ยมันไม่แน่นอนค่ะ แล้วก็มีผลข้างเคียงอื่น ๆ ด้วยอย่างปากแห้ง ตาพร่า ง่วงกลางวัน
ส่วนเมลาโทนินล่ะครับ เห็นมีขายเป็นอาหารเสริม
เมลาโทนินเนี่ยข้อมูลค่อนข้างชัดเจนว่ามีประโยชน์ในบางกรณีนะคะ เช่น ช่วยเรื่อง jet lag หรือช่วยปรับเวลาการนอนให้เข้าที่ แต่ถ้าเป็นภาวะนอนไม่หลับทั่วๆไป ประสิทธิภาพมันยังต้องการข้อมูลวิจัยสนับสนุนมากกว่านี้ค่ะ
แล้วพวกสมุนไพรอย่างรากวาเลเรียน คาโมไมล์ที่เห็นมีผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะ
สำหรับสมุนไพรกลุ่มนี้ เอาจริง ๆ คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มันหนักแน่นชัดเจนเกี่ยวกับประสิทธิภาพโดยตรงเนี่ยยังค่อนข้างจำกัดหรือไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ ดังนั้นถ้าใครใช้อะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นยาอาหารเสริมหรือสมุนไพร ควรจะแจ้งให้แพทย์ทราบด้วยเสมอนะคะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ งั้นถ้าให้สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ แนวทางที่ดูจะเหมาะสมที่สุดก็คือ ควรให้ความสำคัญกับการปรับพฤติกรรม แล้วก็แนวทางที่ไม่ใช้ยาเป็นอันดับแรกเลย
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องสุขอนามัยการนอนที่ดี แล้วก็ CBT-I ที่เน้นแก้ปัญหาระยะยาว
ถูกต้องค่ะ
ส่วนการใช้ยาเนี่ยอาจจะมีบทบาทในบางสถานการณ์ที่จำเป็นจริง ๆ แต่ก็ต้องระมัดระวังมาก ๆ แล้วก็อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเสมอ
ใช่เลยค่ะ การจัดการภาวะนอนไม่หลับที่ดีที่สุดคือการผสมผสานวิธีที่มันเหมาะกับแต่ละคนนะคะ โดยเน้นไปที่การแก้ที่ต้นเหตุจริง ๆ แล้วก็เสริมสร้างทักษะให้เราจัดการการนอนของตัวเองได้ เพื่อให้คุณภาพการนอนมันดีขึ้นอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ
ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ผมว่ามีประโยชน์มาก ๆ เลยครับขออนุญาตทิ้งท้ายเป็นคำถามให้คุณผู้ฟังได้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า นอกเหนือจากการใช้เทคนิคเหล่านี้เพื่อแก้ปัญหาสำหรับคนที่มีภาวะนอนไม่หลับแล้วเนี่ยการที่เรานำเอาหลักสุขอนามัยการนอนที่ดีหรือเทคนิคผ่อนคลายต่างๆ มาปรับใช้อย่างสม่ำเสมอในชีวิตประจำวัน มันจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็สุขภาพโดยรวมของเราทุกคนได้อย่างไรบ้าง แม้แต่ในคนที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องการนอนเลยก็ตาม